สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับ Nongbee_Com นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะบีก็มีความรู้เกี่ยวกับเขตการค้าเสรีหรือ FTA นะคะ มาให้ทุกคนได้เรียนรู้และรับฟัง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เขตการค้าเสรี หรือมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า Free Trade Area หรือเรียกสั้นๆได้ว่า FTA นั่นเอง คือการตกลงระหว่างประเทศการค้าเสรีสองประเทศ หรือมากกว่าสองประเทศขึ้นไป เพื่อให้เกิดการรวมตัวทางเศรษฐกิจ มีการลดหรือยกเลิกอุปสรรคทางการค้าระหว่างกัน ทำให้การค้าเสรียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลดอัตราภาษีศุลกากร ช่วยอำนวยความสะดวกทางด้านการค้าและการลงทุน ทำให้ประเทศคู่สัญญาสามารถแลกเปลี่ยนการค้าและการลงทุนกันได้อย่างมากยิ่งขึ้น เพราะมีต้นทุนที่ต่ำลงนั่นเอง นโยบายการค้าเสรี มีดังนี้ หนึ่ง การผลิตตามหลักการแบ่งงานกันทำ เลือกผลิตสินค้าที่มีต้นทุนการผลิตต่ำ และประเทศมีศักยภาพในการผลิตสินค้านั้นสูง สอง ไม่เก็บภาษีคุ้มกัน เพื่อคุ้มครองหรือปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศ สาม ไม่ให้สิทธิพิเศษหรือกีดกันสินค้าของประเทศใดประเทศหนึ่ง สี่ เรียกเก็บภาษีในอัตราเดียว และให้ความเป็นธรรมแก่สินค้าของทุกประเทศเท่ากัน ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงได้มีการลงทุนร่วมมือกันทางการค้าในลักษณะนี้กับอีกหลายประเทศ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการค้าการลงทุนกับนานาประเทศ เช่น จีน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลี ออสเตรเลีย และอาเซียนนั่นเอง นอกเหนือจากผลประโยชน์ที่จะทำให้ผู้ประกอบการสามารถส่งออกได้แล้ว ผู้ประกอบการที่นำเข้าสินค้าก็สามารถเลือกซื้อสินค้าคุณภาพดีและหลากหลายได้มากในราคาที่ถูกลง นั่นก็เพราะข้อตกลง FTA ที่ช่วยลดกำแพงภาษีลงทั้งสองฝ่ายนั่นเอง